เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณกำลังเจอความท้าทายเจอบททดสอบในชีวิต สิ่งที่จะสามารถทำให้คุณได้ปัญญาและได้ไอเดียก็คือการที่คุณต้องสงบนิ่ง สงบจิต สงบใจและอยู่กับปัจจุบันขณะ เมื่อนั้นคุณจะได้รับวิธีการได้รับไอเดียในการก้าวข้ามบททดสอบ ก้าวข้ามความท้าทายในชีวิตของคุณได้ค่ะสามประโยคนี้จะสามารถทำให้คุณสงบจิตสงบใจของคุณ และก้าวข้ามความท้าทายหรือบททดสอบของชีวิตของคุณได้ค่ะ สองประโยคนี้จะสามารถทำให้คุณก้าวข้ามความท้าทาย ก้าวข้ามบททดสอบของชีวิตของคุณได้ค่ะ ประโยคแรก สิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันในวันนี้ นำฉันไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นเสมอ สิ่งที่เกิดขึ้นกำลังนำพาฉันไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นเสมอ เมื่อคุณเจอความท้าทาย ส่วนใหญ่คุณจะมักคิดว่าความท้าทายนั้นเป็นสิ่งแย่ๆ กำลังนำพาสิ่งแย่ๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณ การที่คุณพูดกับตัวคุณเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้กำลังนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นเสมอ จิตใจของคุณจากรุ่มร้อนจะสงบขึ้น จิตใจของคุณจากความวุ่นวายสับสนต่างๆ จะมีสติกลับมาที่ตัวคุณมากยิ่งขึ้น และสามารถทำให้คุณอยู่กับปัจจุบันขณะตรงหน้าได้ ประโยคที่สอง ฉันสามารถผ่านความท้าทาย ผ่านข้อสอบของชีวิตบทนี้ไปได้อย่างแน่นอน อย่างง่ายๆสบายๆ ประโยคนี้จะทำให้คุณกลับมารู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณณตรงหน้านี้ คุณสามารถผ่านมันไปได้ มันไม่ได้ใหญ่เกินพละกำลังความสามารถของคุณ จะทำให้คุณชุ่มชื่นหัวใจที่มากยิ่งขึ้น จะทำให้คุณมีความมั่นใจกลับมาที่ตัวคุณเองได้อย่างมากยิ่งขึ้น ประโยคที่สาม ฉันพร้อมแล้วที่จะก้าวข้ามความท้าทายบททดสอบนี้ ด้วยหัวใจอันเข้มแข็ง ด้วยหัวใจอันแข็งแกร่ง ด้วยหัวใจแห่งความกล้าหาญ และด้วยความรักทั้งหมดที่ฉันมี เพื่อที่ฉันจะได้ก้าวข้ามบททดสอบนี้ไปได้ ฉันพร้อมแล้ว ฉันพร้อมแล้ว ฉันผ่านได้อย่างแน่นอน ประโยคที่สามนี้ค่ะ จะทำให้คุณมีหัวใจที่แข็งแกร่งขึ้น ทำให้คุณมีพละกำลังสามารถปลุกพลังภายในตัวคุณขึ้น และสร้างความมั่นใจกับตัวคุณเองว่าคุณพร้อมแล้วที่จะเดินออกไป กล้าเผชิญกับความท้าทายเพื่อเข้าถึงความจริงในสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อนั้นแหละค่ะ คุณกำลังสร้างตัวคุณเอง ให้มีความแข็งแกร่ง ให้มีความเข้มแข็ง และคุณจะสามารถอยู่กับปัจจุบันขณะ และปล่อยวางความรู้สึกแย่ๆทั้งหมดลงได้ จะได้รับไอเดีย ได้รับวิธีการ ได้รับข้อมูลจากพระเจ้า จากอนันตปัญญาอันไร้ขีดจำกัด เพื่อให้คุณก้าวข้ามบททดสอบของชีวิต เพราะทุกๆบทข้อสอบของชีวิตแท้จริงแล้ว คือกำลังสร้างให้คุณเติบโตขึ้น คุณจะได้หันกลับมาพิจารณาจากภายในของตัวคุณเอง และเมื่อนั้นนะคะ เมื่อคุณสงบจิตสงบใจได้ คุณจะได้รับปัญญา คุณจะได้รับไอเดีย เพื่อคุณจะเห็นเลยว่าทุกๆข้อสอบของชีวิตกำลังสร้างทำให้คุณเติบโตขึ้น และทุกๆข้อสอบของชีวิตค่ะ ไม่เคยเกินกำลังความสามารถของคุณเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกำลังเจอความท้าทาย เจอบททดสอบของชีวิต คุณใช้สามประโยคทองคำนี้นะคะ ในการกลับมาที่ตัวคุณเองค่ะ คุณจะสามารถสงบจิตสงบใจของคุณได้มากยิ่งขึ้น และนั่นจะสามารถทำให้คุณได้รับวิธีการในวิถีทางที่ถูกต้อง คลิปนี้ค่ะ จะสามารถทำให้คุณก้าวข้ามบททดสอบของชีวิต เข้าใจชีวิต เข้าถึงความจริงในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นตรงหน้าคุณ และพลิกจากความรู้สึกแย่จากทัศนคติลบ มาสร้างเป็นทัศนคติบวก และสร้างเป็นของขวัญให้เกิดขึ้นกับชีวิตคุณค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมนะคะ แบ่งปันแชร์ออกไปเพื่อเพื่อนๆทุกๆคนที่เขากำลังต้องการหาวิธีการในการก้าวข้ามความท้าทายหรือบททดสอบในชีวิต นอกจากนั้นอย่าลืมกดติดตามแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูปิ๋วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ